ค่ะบทนี้นะคะก็เป็นบทที่ 25 นะคะ เป็นเรื่องของการสร้างและใช้งานตัวแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจนะคะก็คือลำดับชั้นในรูปแบบ Dictionary นะคะ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ที่เก็บแอปพลิเคชัน หรือว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นที่รวมโมดูลไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีตัวไฟล์แรกก็คือตัว init ซึ่งก็จะมีไฟล์ init ตัวนี้นะคะ ประกอบอยู่ในโฟลเดอร์ด้วยเพื่อไว้ใช้สำหรับให้ Python เข้ามาอ่านไฟล์นี้เป็นไฟล์แรกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะสร้างโมดูลก่อนนะคะ ก็ตัวอย่างก็จะมีโมดูลตัวที่ 1 1 ฟังก์ชันนะคะ โมดูลที่ 2 ก็มีฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน และโมดูลที่ 3 มีฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันนะคะ อันนี้ก็จะแยกกันเป็น 3 โมดูลนะคะ ซึ่งก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ก็คืออย่างที่บอกไว้ในตอนแรกแล้วนะคะ เราก็จำเป็นจะต้องสร้างไฟล์ init เพื่อให้ Python เนี่ยเข้ามาอ่านที่ไฟล์นี้เป็นไฟล์แรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราให้ Python มาอ่านไฟล์นี้เป็นไฟล์แรก เราก็จะทำการ import นะคะ ก็จะทำการ import ทั้งหมด 3 โมดูลนะคะ และขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นโมดูลที่ต้องการเรียกใช้แพ็กเกจมา แล้วก็จะทำการ import mypack ซึ่ง mypack ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ไปดูตัวอย่างโครงสร้างกันนะคะ ก็ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็จะสร้างโมดูลทั้งหมด 3 โมดูลนะคะ ก็คือตัวโมดูลที่ 1 2 3 อันนี้ก็จะเหมือนกับในตัวอย่างใน PowerPoint นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราก็สร้างไฟล์ init ตัวนี้ก็คือให้อยู่ภายในโฟลเดอร์เดียวกัน แล้วก็ทำการ import ทั้ง 3 โมดูลที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ซึ่งการ import ในลักษณะนี้จากที่เราเรียนในบทที่ 23 นะคะ ก็เราสามารถ import ได้ตามลักษณะที่เราต้องการใช้งานนะคะ ไม่มีกำหนดนะคะ ทีนี้ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ ก็จะเก็บอยู่ภายในโฟลเดอร์ mypack ตัวนี้ แล้วก็เราทำการสร้างโมดูลอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นขั้นตอนที่ 3 ก็เป็นโมดูลที่เราต้องการใช้งาน ทีนี้เราก็ทำการ import mypack ก็คือเรา import ตัวแพ็กเกจตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ทำการเรียกใช้นะคะ โดยการขึ้นต้นด้วย เราก็ทำการขึ้นต้นด้วยโมดูลนะคะ แล้วก็ dot เพื่อเข้าถึงฟังก์ชันที่เราต้องการ ทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ก็จะทำการ print this first module นะคะ แล้วก็ this second module แล้วก็ this third module นะคะ ก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่ในฟังก์ชันดังนี้แบบนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะจบในส่วนของบทที่ 25 นะคะ เป็นเรื่องของการสร้างและการใช้งานแพ็กเกจนะคะ ที่ในบทถัดไปนะคะ แล้วก็จะมาดูในเรื่องของการรับ Input นะคะ ทางคีย์บอร์ดกันบ้างนะคะ